สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะในช่องของ Archita Lifestyle ค่ะ ซึ่งคราวนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะรู้สึกแปลกๆนะเพราะว่าเสียงชีเปลี่ยนไปนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชีไม่สบายแต่ว่าก็ยังอยากจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูอยู่ดีเนาะเราจะมาพูดกันในเรื่องของหัวข้อของ tips นะคะหรือว่าเคล็ดลับในการแต่งตัวนั่นเอง เชื่อว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยคงรอหัวข้อนี้กันอยู่นะคะถือว่าเป็นประโยชน์อย่างเดียวในช่องนี้เลยก็ว่าได้เนี่ยที่ชีอยากจะมาแนะนำกับทุกคนเนาะซึ่งคราวนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงว่าจะแต่งตัวยังไงดีให้ดูมีขาเรียวยาวนะคะเอาละค่ะแล้วก็มาดูกันที่แบบแรกกันเลยนะวันนี้เนี่ยชีก็ใส่เป็นตัวนี้อยู่พอดี ให้เราใส่ขาเดฟเดฟแบบเดฟแบบรัดเลยนะคะหรือว่าเป็นสกินนี่ก็ได้ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีเลือกใส่เป็นสกินนี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลือกเป็นสีเข้มก็จะดีกว่า แต่ว่าวันนี้ที่ชีใส่เนี่ยเป็นสกินนี่สีขาวนะคะแบบรัดรูปเลยนะแล้วก็เอวสูง มันจะทำให้เราดูขาเรียวได้ ถึงแม้ว่าใส่กับรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าแตะก็ดูขาเรียวได้อยู่ดีนะคะก็จะได้รูปทรงประมาณนี้เลย พยายามหาอะไรที่มันแบบเก็บกระชับสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ขาเรายิ่งดูเรียวมากขึ้นนะคะบางตัวเนี่ยใส่แล้วมันจะรู้สึกรัดแล้วมันก็จะหายใจไม่ออก แนะนำให้เลือกที่มันเป็นผ้าค่อนข้างจะยืดได้จะดีกว่าค่ะ เอาละค่ะแล้วก็มาต่อกันในทริคข้อที่สองเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะมีขายาวได้ค่ะทริคนี้เนี่ยก็ยังคงเกี่ยวกับกางเกงอยู่นะคะ ซึ่งคราวนี้เนี่ยจะมาพูดกันถึงในกางเกงขาสั้นเลยค่ะ คือง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าใครมีกางเกงขาสั้นยิ่งสั้นยิ่งดี ยิ่งใส่สั้นแล้วยิ่งดูขายาว แต่ว่าว่าสิ่งที่เราควรจะคำนึงถึงเลยนะคะ ก็คือเราควรจะเลือกกางเกงที่มันเป็นเอวสูงด้วย ถ้าเกิดว่าใส่เป็นเอวต่ำเนี่ยมันก็จะทำให้ขาเราดูไม่ยาวมากนะคะ แต่ว่าข้อควรระวังนะคะก็คือเราเนี่ยจะต้องเลือกที่มันไม่สั้นแบบเห็นก้นนะทุกคนเอาแค่แบบสั้นกำลังดีสั้นแบบสั้นสุดที่เราจะสั้นได้เท่านั้นพอ <gasps> เสียงแห้งมาก สาวๆแล้วก็มาต่อกันในแบบที่สามกันเลยนะคะแบบนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นกางเกงอยู่นะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องเลือกดีไซน์ของกางเกงให้มันมีแบบ detail ข้างๆขาเนี่ยแบบที่ชีใส่ในวันนี้เนี่ยก็คือแบบว่ามันจะมีสายค่อยๆด้านข้างเนี่ยมันเพิ่ม detail แล้วมันจะทำให้ขาด้านข้างของเราเนี่ยดูเรียวยาวมากขึ้นขาชีก็เป็นคนขาสั้นปกติคือชีจะพยายามเลือกอะไรให้มันดูแบบมีขายาวขึ้น มันจะทำให้เราดูสูงโปร่งขึ้นเนี่ยแล้วก็ผอมขึ้นด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันควบคู่ไปด้วยกันเลยเนี่ยก็คือขาเล็กด้วยเรียวด้วยยาวด้วยนะคะก็เลือกที่มันเป็นสีดำหรือว่าสี navy ก็ได้นะสีอะไรที่เข้มๆเนี่ยมันจะทำให้เรายิ่งดูผอมยิ่งดูเพรียว ซึ่งทฤษฎีของสีเนี่ยบอกเลยว่ามันใช้ได้ผลจริงๆนะคะมันทำให้ขาเราดูเรียวขึ้นนะคะยังไงก็ลองดูกันแล้วกันค่ะ เอาละค่ะแล้วก็มาต่อกันที่แบบที่สี่เลยนะคะสำหรับกางเกงหรือว่าชุดอะไรที่ใส่แล้วจะดูขาเรียวยาวนั่นเองนะคะสำหรับชุดนี้เนี่ยวันนี้ชีก็ใส่อยู่เช่นเดียวกันนะคะจะเป็นกางเกงทรงกระบอกที่มันจะเป็นเอวสูงขึ้นมาหน่อย แต่ก็แบบไม่ได้สูงเวอร์นะคะแต่ว่ามันจะยาวแบบยาวกว่าขาเรานิดนึงเราอาจจะต้องใส่ส้นสูงช่วยเพื่อให้มันดูขาเรียวยาวมากขึ้นนะคะวันนี้เนี่ยชีใส่เป็นโทนสีแดงเข้มนะคะมันก็จะได้ดูโดดเด่นแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้น จะเห็นเลยว่าชีใส่ตัวนี้แล้วคือแบบดูหุ่นดีมากจริง ๆนะคะ แบบดูแบบขาเรียวขาสวย ค่ะก็สำหรับสาวๆที่ยังไม่จุใจพอนะคะชิก็มีตัวเลือกที่สี่มาให้ได้ดูกันเลยค่ะอันนี้ได้ผลจริงเพราะว่าชิใส่ทีไรนะชิแบบดูขาเรียวยาวมากเลยนะคะก็คือเราใส่กางเกงหรือว่ากระโปรงก็ได้ที่มันมีการผ่าขึ้นมาพอผ่าปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ขาดูยาวขึ้นไม่ว่าจะเป็นกระโปรงนักศึกษาพอมีผ่าเนี่ยมันก็จะทำให้ขาเราดูแบบดูยาวดูน่ามองมากขึ้นดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นกางเกงอย่างเดียวสามารถเป็นกระโปรงผ่าก็ได้แต่ว่าชิใส่เป็นกางเกงผ่าขึ้นมาสองด้านเลยมันก็จะทำให้ขายิ่งดูยาวขึ้นหรือว่าอีกหนึ่งเทคนิคเลยถ้าเกิดว่าเราอยากให้ขายาวแบบโอ้โหขั้นสุดเลยนะคะก็คือใส่รองเท้าส้นสูงควบคู่ไปด้วยนะคะรับรองว่าอันนี้เนี่ยจะทำให้ขาดูเรียวยาวได้จริงๆเลยนะถ้าเกิดว่าส้นสูงบางอย่างเนี่ยมันอาจจะทำให้ขาเราดูสั้นลงจากที่เราพยายามทำให้มันยาวขึ้นแล้วเนี่ยเช่นแบบส้นสูงที่แบบว่ามันจะรัดข้อขึ้นมาสูงๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้มันดูตัดขาไปเลยนะคะยังไงก็ลองดูด้วยถ้าเกิดว่าใส่ส้นสูงที่มันแบบเปิดขาเปิดหน้าเท้ามากๆเนี่ยมันก็จะทำให้ขาเราดูยาวขึ้นนะคะซึ่งชีมองว่าจริงๆแล้วเทคนิคการแต่งตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยที่จะทำให้บุคลิกของเราหรือว่าหุ่นของเราเนี่ยดูดีขึ้นได้โดยที่เราไม่ต้องไปแบบพึ่งศัลยกรรมหรือว่าลดความอ้วนเลยก็ได้นะถือว่ามันเป็นอะไรที่แบบทำได้ในรวดเร็วแล้วก็ช่วยขึ้นได้จริงๆแต่ว่าเราอาจจะต้องรู้ด้วยว่าแบบไหนที่ใส่กับเราแล้วมันเหมาะหรือว่าแบบไหนที่เราใส่แล้วไม่เหมาะนะคะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการมาบอกทริคนะคะทำยังไงให้ดูขายาวได้ด้วยการใส่กางเกงแบบง่ายๆเลยนะคะยังไงก็ลองไปแต่งตามกันดูได้เลยเพราะว่าชีเชื่อว่ามันช่วยได้จริงๆนะคะจริงๆแล้วชีมีการทำ vlog เยอะมากๆเลยในช่อง Archita Lifestyle ก็ฝากไปดูแล้วก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะวันนี้เนี่ยชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย